ครับเพื่อนทุกคนครับกลางคืนครับ โอ้โห เยอะจังเลยครับผม เก็บเห็ดเลยครับพี่น้องโอ้โหดอกเห็ดตรงกงเหลืองครับ เยอะขนาดเลย แล้วก็ นะครับผมเพื่อนทุกคนโอ้เรียงแถวเต็มเลยครับเพื่อน เรียงแถวเต็มเลยครับ นี่เห็ดไข่เหลืองนะครับเนี่ย ดูครับผม เต็มเลยครับเต็มเลยงานนี้ มันครับมันโอ้โห เสียดายครับดอกบานไปแล้วครับผมเพื่อนทุกคน เสียดายมากครับ ไม่น่าบานไม่น่าบานเลย โอ้นักขนาดเลย เห็ดจิ๋วแร่ครับเพื่อนๆทุกคน นะครับเก็บเห็ดด้วยกันนะครับ ดอกใหญ่เลยครับ เต็มเลยเพื่อนทุกคนดูครับ โอ้โหเต็มเลย น่าเป็นเศรษฐีนะครับโอ้ ดอกบานๆครับ มาเต็มเลย ดูนะเนี่ย ดอกบานๆครับ เป็นไข่เป็นไข่ครับเพื่อนทุกคนเนี่ย เก็บเห็ดครับคืนนี้ครับเพื่อนทุกคน เที่ยวป่ากันนะครับ แจ็คบ้านป่านะครับวันนี้ มาเที่ยวป่ากันนะครับ โอ้ทุกคนเจอแล้วครับผม นี่เห็ดอะไรไม่รู้นะครับทุกคนนี่เป็นเห็ดอะไรนะ เนี่ยน่าจะเป็นเห็ดนกยูงนะครับ เราไม่เอาดีกว่าทุกคน เราเอาเห็ดเนี่ย เห็ดกระโมงกงครับ เห็ดไข่เหลืองไข่ห่านครับเพื่อนๆ โอ้ดอกใหญ่ครับ นี่เป็นวิถีของแจ็คบ้านป่านะครับทุกคน ต้องเข้าป่าหาเห็ดหาหาวนะครับ บรรยากาศคืนนี้ครับผมเงียบสงบดีครับ ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ครับคืนนี้ โอ้โหเยอะจังเลยครับ มาเจอหมูนึงเมื่อกี้เยอะมากเลย ไปเที่ยวป่าก่อนนะครับ โอเคผมแจ็คบ้านป่านะครับฝากไว้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ